โอเคทุกคนเราโบก
รถได้รถพี่คนนี้นะคะ
นี่คือทางเดิน
กำลังเดินขึ้นดอย
ทางเดินขึ้นดอยนะคะ
มันจะเป็นบันไดแล้วข้างล่างคืออยากให้ทุกคนเห็นแต่ว่า
มันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้การ แล้วไงใครแคร์ มาเปิดคลิปกันเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน เราเตรียมตัวกำลังจะไป
มึงระวังมันจิกนะ
ดินแดงดอยกันนะครับผม ตอนนี้เราก็มารอรถกันอยู่ข้างหน้านะ เราต้องรอโบกรถประจำทางเพราะว่ามันไม่มีรถสายหลักนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปด้วยรถอะไรนั้น มาติดตามชมกันนะคะ เราจะเดินทางไปดินแดงดอยนะจ๊ะ ไปไหม ไปไหม โอเคทุกคนเราโบกรถได้รถพี่คนนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีรถเลยแถวนี้ นี่พวกเราโบกรถไปกันทุกคน
คือรถพี่เขาเนี่ยเป็นรถขายส่งเครื่องแกงนะคะแล้วก็การที่
ช่วยได้ไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณจะจบปริญญาไหม
ได้ขึ้นรถมาเนี่ยเราก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกับ คนข้างนอกที่
เพราะว่าถ้าคุณจบปริญญามาแล้ว
เรารู้จักเป็นครั้งแรกซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีที่เราจะได้รับความรู้ใหม่ๆ
คุณไม่มีงานทำ โอกาสของคุณคือแทบจะไม่มีเลย
ใช่
ความคิดหรือทัศนคติใหม่ๆนะคะแต่เราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะเวลาเดินทางเนี่ยว่า
หาประสบการณ์ไม่เยอะ เมื่อก่อนพี่ จะบอกว่า
คนที่เราไปเนี่ยไว้ใจปลอดภัยได้หรือเปล่านะ
<laughs> พี่เรียนจบหลายอย่าง
ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
แต่ผลสุดท้ายแล้วพี่ก็
อยู่ดีๆก็จะขึ้นรถเขาไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัย
แม่ค้าเครื่องแกง
ว่า
เป็นสิ่ง
ขายแม่ค้า
ธุรกิจ
สำคัญต้องเช็คกันให้ดีๆเด้อ
เครื่องแกงว่าเป็นนายตัวเองเรามีธุรกิจของตัวเอง
หนูว่ามันเป็นการใช้ชีวิตที่คุ้มนะ
ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม เพราะว่าตอนที่เราเรียนอ่ะ พี่เรียนสายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
พี่เรียน 14 ปีเพราะเรียนตั้งแต่ปวช จนถึงปริญญาตรีเลย แต่ว่าในระหว่างเรียนนั้นพี่ก็ มีเรียน Nurse Aide ก็คือ เราเรียนผู้ช่วยพยาบาล
ครับ
ตอนนั้นพี่ก็ไปเรียนอยู่ประมาณ 2 ปี ก็ทำงานด้วยเรียนด้วย แล้วก็พี่ก็มาช่วยเป็นผู้ช่วยหมอฟัน
อืม
แล้วก็ในระหว่างนั้นพี่ก็เรียนฝึกรอดอ พี่ก็เรียนจนจบปี 5 พี่ก็เป็นครูฝึกช่วย
น่ารัก
เบอร์โทรศัพท์พี่เบสอยู่ตรงนั้นแหละ
ให้พริกแกงมาด้วย
บิ๊กแค่กับเป็นเบอร์โทรพี่
ไป ครับ คือโชคดีมากพี่เขามาส่งเราที่บขส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิด
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เรา ถึงที่แล้ว
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปต่อกัน
ไปรอที่บขส โอเคแล้วเราก็นั่งเหมามอไซค์นะครับ ไปบขสต่อนะครับ
ใช่
เดี๋ยวลุงคนนี้นะครับ เฮ้ยดู <laughs> เหมาไปบขสกันนะครับ นั่งรถมอไซค์ไปนะครับ ไปมขสขับดีนะครับผม บ๊ายบายนะ ขับรถดีๆ
เออได้ได้
นี่เราก็นั่งรถมอไซค์ต่อมารอบสองนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปที่ดินแดงดอย เฮ้ เราถึงดินแดงดอยแล้วนะ ให้พี่เขามาส่งถึงในนี้เลยขอบคุณนะ
เอา
ค่ะ
คะ
พรุ่งนี้มารับหนูด้วย
เดี๋ยวรับหนูด้วยนะ บ๊ายบาย
ครับ
ขับรถดีๆค่ะ
เมื่อมาถึงเราก็จะมาติดต่อเรื่องที่พักนะคะ เราเช่าแบบเป็นบังกะโลไว้นะทุกคน
ครับผม
แล้วก็เขาก็จะอธิบายว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีอาหารเช้าอยู่ข้างบนดอยนู่นนี่นั่นนะคะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณครับ
แล้วก็เราก็ต้องเดินขึ้นไปบนดอยนะคะตอนนี้เพื่อไปบนที่พักค่ะ
ทุกคนเราพยายามหาไฟบนยอดดอยเพื่อที่จะถ่ายคลิปนะทุกคน นี่คือทางเดิน
ทางเดินขึ้นดอย
ขึ้นดอยนะคะ มันจะเป็นบันไดแล้วข้างล่าง คืออยากให้ทุกคนเห็นแต่ว่า
มันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้ ปินจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้เช้า ขึ้นมาโคตรสูงเลยอะทุกคนคือ
ความที่มันเป็นดินแดงดอยเนาะเพราะว่าดอยอะทุกคนต้องคือนั่งรถจากบ้านอะไปเหนือคลอง
ใช่
แล้วต่อวินมอเตอร์ไซค์จากเหนือคลองอะไปบขสกระบี่ แล้วต่อมอเตอร์ไซค์จากบขส มาที่ดินแดงดอย
คือสุดไหม
แต่ว่าเรามากันได้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกันนะคะผม
ฉันได้นอนกันแล้ว
ไป
ทุกคนเรามาดูห้องพักกัน
มาถึงห้องพักแล้วนะ เราจองบังกะโลไว้
ว้าว
ราคาเท่าไหร่คะพี่ไม้
ราคา700 บาทต่อคืนตกคนละ350 บาท
ทุกคนและความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือในตอนช่วงที่เราไปเนี่ย เราได้ใช้
เป็นบังกะโลนะคะ
คนละครึ่งนะคะ ทุกคนก็เลยได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติเนาะ แล้วก็เนี่ยเราจะถ่ายให้ดูภายในห้องนะคะ ก็จะมีเตียงสำหรับนอน2คนเนาะ มีกาน้ำร้อน มีแก้วน้ำ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นแบบมินิมอลนะคะ น่ารักน่ารัก แต่ก็อาบได้นะ คนหนึ่ง ค่อนข้างสบายเลยทีเดียวนะคะ
คือดีมาก คุ้มเหนื่อยอยู่เดี๋ยวจะมารอดู หมอกพรุ่งนี้เช้าเพราะวันนี้ฝนตกไปหลายรอบพรุ่งนี้หมอกน่าจะเยอะมาก
หมอกน่าจะหนา แล้วก็พรุ่งนี้
นั้น
เราอ่ะจะพาทุกคนอ่ะกินอาหารบนยอดดอยกันเดี๋ยวก็เราขอไปอาบน้ำแต่งตัว
ได้แต่งตัวนอน
แต่งตัวนอนเฮ้ยเชียบ
ใช่แค่นอนก็ต้องเยอะก็คือ700เนี่ยไม่รวมอาหารเช้านะทุกคนใช่
แล้วก็ทางเข้าอะไรมันก็ไม่ได้ลำบากไม่ลำบากเลยแต่แค่ว่ารถที่จะเข้ามา
ไม่ลำบากเลยอยู่ติดถนนเลย
ถ้าแบบเหมือนคนไม่มีรถอย่างพวกเราก็เหมาวินมอไซค์มา
ใช่
ในราคา600 บาทจากบขส.
ก็คนละ 300
กระบี่แต่ว่ามันถ้าแบบชอบความท้าทายก็แบบลองมาแบบพวกเรา
ถ้าขับรถเครื่องมาได้ถ้ามีรถเครื่องหรือแบบมีอะไรแบบนี้ก็สามารถขับได้นะ
มีรถยนต์ ครับผมทุกคนคะก่อนนอนเราก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะดินเนอร์ พี่ไมค์เอาขึ้นมาโชว์สิคะ เราดินเนอร์กันนะคะ เรามาแบบบนดอยต้องกินมาม่า การที่แบบมาเที่ยวเราจะช่วยให้เราประหยัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเสวยมาม่านะคะ สำหรับคืนนี้นะราตรีสวัสดิ์ค่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ทุกคนเช้าแล้ว
ปากสิ
หาวนิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขานะคะ ไปกินข้าว และเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนทนทน ตัวเอง เพราะฉันก็มีแต่กลับต้องเก็บเอาไว้ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอ
พี่ปิ่นออกกำลังกายค่ะทุกคน อะไรดีไปกว่าการมาออกกำลังกายท่ามกลาง บรรยากาศแบบนี้ค่ะทุกคน ว้าว เรื่องนี้ต้องยกให้พี่ปิ่นนะคะพี่ไมค์ขออยู่เฉยๆท่านี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่ปิ่น
ช่วยตรงหัวไหล่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตรงหน้าอก
การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคน เพลง ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้
ทุกคนเนี่ยเราจะพาทุกคนไปเดินขึ้นเขากันนะคะผมไป
หน้าซิปก็ได้มอง
นี่บังกะโลเรา เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนเขาด้วยระยะทางเท่าไหร่นะน้องไม้300 เมตรไหมคะเออเดินขึ้นไปประมาณ 300 เมตรก็จะถึงบนยอดดอยเด้อจะเด้อ ไปกัน ไปค่ะปินไปเลย
แต่ตัวเรียบมากค่ะ
เดินและเดินและตามเดินเดินเดิน อุ้ยสวย สวยมากสวยกว่านี้ ว่านไปไหน ไปไหน
ตอนนี้เราก็กำลังสั่งอาหารเช้านะคะทุกคน ปิ่นกำลังสั่งอยู่ เอาโกโก้ร้อนค่ะ นี่เมนู
ทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างบนกัน ดูสิ เรื่องมาก
อกไหม
ได้แรงอกมาก คือน่าจะต้องมาอีกสักรอบแหละ
ใช่
หมอกก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เท่าที่เราจะเก็บให้ทุกคนดูได้นะ ก็มีแต่หน้าเราแล้วแหละที่น่ารักอ่ะ เด้อ ทุกคนเราลงมาแล้วนะ
ค่ะทุกคนเราก็ได้ถามปิ่นว่าคอนเซปต์กระบี่โอเคไหมพี่เขาบอกว่าคำขวัญก็คือ
ดังๆน่ารักจริง
กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก พี่ปิ่นคิดว่าไงคะ
น่ารักจริงเหมือนกับแบบเราทักทายใครเขาก็จะยิ้มแล้วก็เหมือนกับเราติดรถใครมาคือเขาจะชวนเราคุยดีมากเลยนะสำหรับตัวปิ่นที่มาจากนครนะแล้วก็คือแบบว่าเขายิ้มอ่ะคนแก่คนเฒ่าอะไรก็คือยิ้มหมดแล้วเหมือนกับเวลาขับรถอ่ะเราเป็นรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์อ่ะรถใหญ่ ๆ มาเขาก็จะไม่เบียดเรานะเขาก็จะตีออกห่างเราไปเลย คือเป็นการจราจรที่โอเคมากเพราะที่นี่เขาค่อนข้างมีระเบียบเลยแหละ ทุกคนนี่เราก็ขึ้นไปถ่ายรูปกันมาเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้เราใส่ชุดเหมือนกันด้วย
ใช่ เราจะโมยังไงให้เห็นดี
เห็นไหม ใช่ นี่เราใส่เสื้อเหมือนกัน แล้วเราก็ทำผมเหมือนกันด้วย
เออ มันต้องมาแบบเป็นคู่อะนะ แล้วก็มาแบบเป็นคู่เหมือนกันหวังว่าทุกคนจะติดตามความโสดของพวกเราและดูว่ามันสุขขนาดไหนนะคะ
ใช่ เราก็ สดสวยค่ะ
โสดสวยรวยและเที่ยวให้เดินแคปชั่นนี้จากพ่อเรียว จากพ่อเรียว
คุณพ่อบอกว่าเที่ยวไปเลยลูกไม่ต้องมีแฟน มีแฟนแล้วปวดหัว
เออ อยู่ให้สวยอยู่ให้รวยแล้วเที่ยวให้เด้งแต่งตัวให้เด้งพ่อเรียวกล่าวไว้พ่อเราสองคนเองค่ะ
พ่อสนับสนุนให้โสดค่ะ
แล้วก็เที่ยวไปเลยลูก
แล้วเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ติดตามเราด้วยเด้อ
ใช่ สวยจัง
สวยเนาะสาวสองคนนี้สวยอ่ะมันแบบ
สวยอ่ะ สวยอ่ะ
มันโสดได้ไงงงนะ
โอ้ สวยไงสวยเกิน ที่เราได้บอกไว้นะคะเมื่อคืนที่เราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นี่เป็นทางขึ้นดอย
ก็ ไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้สูงเท่าไหร่แค่มันชันลงได้ <laughs> ดินแดงดอยเราต้องลาเธอกลับแล้วนะไว้เดี๋ยวเราจะมาใหม่ เป็นความประทับใจของพวกเรามากว่าต้องมานอนอีกรอบหนึ่ง
พอดีเลย
ทุกคนวินมอเตอร์ไซค์ของเรามาแล้วนะคะอยู่ตรงนั้นไม่เห็นหรอก <laughs> หมดเวลาแล้วเราคงต้องไป
หมดเวลาแล้ว
จีพี่ ไปแล้ว กลับแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> พี่วิน พี่วินฮัลโหล
ใส่หมวก
<laughs> มารับอีกแล้วครับผมบายนอนบาย
ต้องมานะ
เดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวมาอีกตัวแล้วเรา
<laughs> นี่ทางเข้าของดินแดง
ลงก่อนกลับมาแล้วเราไป ดูหนังกันต่อ
ไปดูหนังไปดูหนัง ขอบคุณครับ ตอนนี้นะคะเราก็มาจองตั๋วก็คือแบบมาเที่ยวทั้งทีก็คือเต็มที่อะค่ะอยากทำอะไรก็คือทำเลยนะจ๊ะ
ก็คือจริงๆก็คือคิดออกก็มาเลย
ใช่โอเค แล้วก็ ชำระเงิน
11 11ไม่ได้มีเว้นระยะห่าง โอเคค่ะ 400 บาทแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยโรงที่
พีเรียมซิ่ง
3มาเร็ว
คือเวลาโอเคมากเลยนะคะการมาเที่ยวทริปรอบนี้นะคะก็ขอตัวไปดูหนังกันก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ฝนตกเราก็เลยทำได้แค่กินแล้วก็นั่งรอนะจ๊ะเพราะว่าเราอ่ะต้องเหมารถมอไซค์อ่ะเข้าไปบ้าน
ก็ไปไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก
แล้วก็เดี๋ยวต่อ มอไซค์เหมามอไซค์เข้าบ้าน